โพสต์ล่าสุดของแม่ชมหลังไปงานแต่งแพทริเซียโน้ตเรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตและบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย กับงานแต่งของนางเอกสาวคนสวยแพทริเซียกู๊ดและโน้ตวิเศษทายาทหมื่นล้านธุรกิจดัง เต็มไปด้วยความอบอุ่นผ่านพ้นไปแล้ว และขอแสดงความยินดีสำหรับนางเอกสาวคนสวยอย่างแพทริเซียกู๊ดและโน้ตวิเศษ ที่ได้เข้าพิธีวิวาห์กันอย่างอบอุ่น ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา และก็ต้องบอกเลยว่า เจ้าสาวเจ้าบ่าวนั้นหล่อสวยดูดีกันมากค่ะ แต่งานนี้ก็ไม่พลาดกับเจ้าแม่แฟชั่นอย่างชมพู่อารยา ที่สวยจนทำคนตะลึงกันทั้งงาน และเชื่อว่าภาพเซตนี้สวยไม่แพ้กัน ซึ่งจะเห็นแม่ชมนั้นทำหน้าทะเลนสุดๆ แต่ถึงทำหน้าทะเลนแค่ไหนก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ แต่งานนี้แม่ชมไม่ไหวเจอดราม่าเรื่องชุด บางก็บอกว่าใส่ชุดอะไรมา แย่งซีนเจ้าสาวชัดๆ หรือชุดเวอร์เกิน ซึ่งล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องใน IG ของแม่ชมก็ได้เคลื่อนไหวเกี่ยวกับงานเท่านั้น ไม่ได้สนใจดราม่าเรื่องชุดแต่อย่างใดค่ะ